สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปอนค่ะ แม่เวียงหยุดขายของเป็นไข้ เนี่ยฟักทองออกมาจากบ้านหน่วยหนึ่ง บ้านแม่ของปังปอนเพิ่นปลูก ปังปอนเพิ่นเมือซอยงานศพ เพิ่นเลยเอา แม่เลยเอาให้มา เพิ่นสิหั่น เฮ็ดแกงบวดฟักทอง แกงบวดฟักทองกินสักหน่อยค่ะ หั่นเสร็จปอกเสร็จแล้วค่อยไปล้างก็ได้ดอกค่ะ โอ้ย กินยาแก้ไข้แล้วง่วงนอน นอนทั้งวันเลย กินยาแล้วง่วง ตอนนี้กี่โมงแล้วไม่รู้นี่ กี่โมงแล้วเนาะ ดูนาฬิกาก่อน จะ 4 โมงแล้ว บ่าย 3 โมง 43 นาที เดี๋ยว หั่นฟักทองล้างน้ำ แช่น้ำปูนเอาไว้สักชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง ให้มันไม่เละ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวปังปอนเลิกงานมาจะมารับไป ไปเอาผลไม้เหมือนเคย มังคุดจะไม่เอาแล้วล่ะค่ะ ขายมังคุดไม่มีกำไรเลย มันเสียเยอะ ขายอย่างอื่นมามีกำไรแล้วมากบหักลบกับมังคุด โอ้ ถ้ามังคุดแดงมันก็ดีอยู่ มันไม่เสีย แต่มังคุดแดงมันไม่มี มีแต่มังคุดดำ มังคุดดำมันเสียเยอะ เมื่อวานนี้นะ เอามาสองเข่งนะ เสียไปประมาณหนึ่งเข่งเลยนะ ก็เลย เมื่อวานก็เลยไม่มีกำไร มีแต่มีน้อยน่ะ มีกำไรของไอ้แก้วมังกรแล้วก็เงาะ แล้วก็เอามากบกับมังคุด เหลือกำไรอยู่ 200 กว่าบาท แล้วไปหักลบกับมังคุดเมื่อวาน วันนี้ถ้ามีมังคุดดำจะไม่เอาละ มังคุดแดงน่ะ มันไม่เสียหายเยอะ มันเสียน้อย แต่ว่าความหวานน่ะ มันสู้มังคุดดำไม่ได้ มังคุดดำมันหวาน มังคุดแดงน่ะ มันจะหวานออกอมเปรี้ยวนิดหน่อย แต่มันเสียหายเยอะเราก็ไม่เอา ตัดไปในทีนี้ ว่าจะตัด เมื่อวานก็ว่าจะไม่เอาแล้วล่ะ โอ้ ก็เลยลองเอามา มันไม่มีมังคุดแดง คิดว่าจะเสียอยู่ แต่ไม่คิดว่าจะเสียเยอะขนาดนี้ เสียไปครึ่งต่อครึ่งเนาะ มันก็ไม่เหลือสิ ทุนก็ยังไม่ถึงอ่ะ ดีว่าขายแก้วมังกรกับเงาะได้ เลยได้ไปหักลบกลบทุนกันไป วันนี้จะเอาแก้วมังกรกับ เอาแต่แก้วมังกรกับแบบกับเงาะ ถ้าเงาะโรงเรียนก็จะเอามาเยอะหน่อย เพราะโรงเรียนมันแพงกว่า แต่ว่ามันรสชาติดี แล้วคนก็ซื้อดี แล้วมันก็แพงกว่ากัน แพงกว่ากัน 5 บาท อย่างเงาะสีทองนี่เราเอามาขาย 35 3 โล 100 อย่างโรงเรียนนี่เราต้องขาย 40 40 พอรับมา 30 แล้ว ก็ขาย 40 ได้ 10 บาทนี่ไม่ใช่ว่าจะเหลือกำไรทั้งหมดนะคะ 10 บาท มันก็เลือกที่มันเน่ามันอะไรออกด้วย แล้วค่าน้ำมันเรา แล้วก็บางทีเราชั่งไปเกินไปนิดนึง ขีดนึงอย่างนี้เราก็ไม่กล้าหยิบออกเนาะ มันก็ไม่อยากหยิบออก ก็หยวนๆ ไปนั่นแหละ มันก็ไป คนนั้นนิดคนนี้หน่อย มันก็ไป หลายคนก็รวมเป็นหลายหลายขีดหลายอะไรไปอย่างนี้นะคะ คือว่า คิดว่าโลได้กำไรโลละ 10 บาทนะ มันไม่ถึง มันเป็นอย่างนี้แหละค่ะ มันเน่าบ้าง มันเลือกลูกที่เสียออกบ้าง แล้วก็มันเกิน เขาชั่งให้เรามา เรายกเข่งมาเนาะ เข่งละ 20 โลอย่างเงี้ย เขาก็ 20 โลเป๊ะใช่ไหม พอเรามาชั่งทีละโลทีละโล มันก็ไป คนนั้นมั่งคนนี้มั่ง การค้าขายนะคะ ไม่ใช่ว่า โอ้ ได้กิโลตั้ง 10 บาท มันไม่ใช่